ຢູ່ຫັ້ນນະ.
พี่น้องเอ้ย ปลาเน้น เนื้อเน้นเลยนี่ โอ้ โต
โอกตาย บ่มีไผเห็นนะ
ทั้งด้วงทั้งหนอน โอ้ อื้อหือ ของแซ่บแล้วนี่ จ้ามคักแท้เลยนี่ แมงสาบแดง สาบดำ สาบส้มมีเบิดนะ นี่ สามตัว เปิด โอ้ รับไหนพี่น้อง โอ้ย
มันแซ่บกูนี่
จะได้ จะกูจะกิน กูบ่กินได้เถื่อ
จะแมงวันหัวเขียวสิตอมจะเดือนเดือน
นี่ โอ้ แม่งหัวแข็งพี่น้องเอ้ย มีโบบนำ
มันโบบนำ รวมมิตร
โทรมาเราก็เว้า เราเว้า
ทำใส่ขนาดโลด โอ้
ไป
อันนี้ก้อยหนูหวาย
ซุปผักก้อยหนูหวาย
อันนี้ครัวแมงกะสาบ
ครัวแมงกะสาบ ไปทางไหนครัวแมงกะสาบเอา
เออ โอ้ย
อ่ะ กราบทักทายสบายดีและกะสวัสดีตอนสายๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สายแน่ละ ประมาณ 10 โมง 11 โมงนะ มื้อนี้นะเก็บกาแฟแล้วตอนเช้าเจ้าหนึ่งนะ แต่ตอนแลงละบ่ได้เก็บเลย เลยฟักไปถ้าเก็บมื้ออื่น ก็เลยมีเวลาว่างแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แล้วกะพอดีเฮ็ดอันนะ เฮ็ดเตียงนอน เฮ็ดเตียงนอนบ่ซองเพิ่น เพิ่นแต่ก่อนเพิ่นนอนในรถละ เพิ่นย้ายรถออก รถไว้หนกาแฟ หนเพิ่น หนของนะ ก็เลยเฮ็ดกระต๊อบใส่เพิ่นก่อน กระต๊อบบ่แปลงกัน อันนี้เป็นโค โคเพิ่นกินข้าวเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้นะมาหมดแล้ว มื้อนี้บ่ได้ต่อนะ มีต่อตอนแรกนะ โอ้ ผิงไฟว่าซั่นทุย โอ้ คุณกระต๊อบลุงกรเป็นตัวนี้ โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปคุณ ไปยามมึงแต่ละกระต๊อบก่อน มื้อนี้ว่างหลายคนมื้อนี้นะ ประมาณหกเจ็ดกระต๊อบอยู่บ้านเฮาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย กระต๊อบนี่กระต๊อบหนึ่ง โอ้ย ถ้าละรีวิวพี่น้องเบิ่งจะได้แต่ละกระต๊อบนี่ เขาเอิ้นแคมป์นะ แคมป์เปลี่ยน แคมป์เปลี่ยน แคมป์นี้ครอบครัวหนึ่งนะ เป็นครอบครัวนะ เฒ่าแปลงผู้เดียวมาผู้เดียวนะ แม่สิงดาวบ่ได้มานำ สองสามแล้ว สี่ตัวนี้ สี่กระต๊อบ ไปเก็บหุ่นกาแฟกลางบ่ กาแฟน้อย โอ้ หุ่นกาแฟน้อย กระต๊อบนี้อีกกระต๊อบหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็กระต๊อบนี้อีกกระต๊อบหนึ่ง โอ้ นี่กระต๊อบนี้ โอ้ สีฟ้า โว้ว เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง บ่ ขี้ไฟพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เจ๊มาเลย โอ้ เจ๊ขึ้นมาแล้วพุ่น พุ่น เจ๊ขึ้นหลาย นี่ผู้สาว ผู้สาวนี่
โอ้ย
โสดด้วยนี่ ผู้สาวโสด เสื้อมือซ้ายใช่ มือซ้ายดิ นี่พี่น้องเอ้ย มาแล้วมาได้ เดี๋ยวเพิ่นเอาไม้ในมือเฮ็ดทางให้กระตูบนี่ เนี่ยน้ำเต้ามัน มือปู นี่ฮักบ่วะ
เฮ้ย
นี่ก็ได้แผ่นหนึงแต่ว่า แซะเอาอีกกลางมันเอาไม้จักกันแน่ๆซื่อ สองแผ่นสามแผ่น ตัวนี้หนาเลยตัวนี้เลย นี่หนาตัวนี้ นี่เป็นทางกินข้าวก็ได้นี่
เอาอันเดียวแหละ อันนี้แหละถึงเธอมันยานมันมาเธอมัน อันนี้นี่
ตัดเอาหมดเลย
มันแบบว่าอย่างเธอยานมันตัวนั้นมันน้อยพวกยานมันเกินตัวนั้นก็เอาตัวนี้เลย
ช่วยตรงนี้พันนี้ค่ะ
นี่กัน
ตัวนี้พันนี้ตัวนี้พันนี้เพื่อเป็นนะ
ไม่ได้มันมีขี้มือเดียวเลย
เอามาตีให้มันเสมอตีตัดบัดเดียวเลยนี่ มันตัดตรงถือได้ นี่เดี๋ยวแปลงสิตัดก่อนพี่น้องเอ้ย
จับคันเร่ง
โอ้จักเราคักดีวะ
คักเองว่ะ
จับค่อยๆนึงกันแห้งกันเลยวะ
เฮาเป็นเฮาเนาะแก้ว
โอ้จักเราคักดีพี่น้องเอ้ย ป้าตัวของไทยหรือของเขมรนี่ ของไทยจักได้ของไทยเลย โอ้นิ่มเป็นนิ่มเว้ยจับน้อยๆเสียงอ้างๆโลด อ้าวนี่ได้ๆพี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวแบะมือก่อนพอดีอยู่ทีพี่น้องเอ้ย แบะก่อน ไหวบ่วะแบะเป็นหนังเต่า สองได้วะ
เต็งแบกสอง
สองได้อยู่ อ่ะตัวเดียวละ เราสองนี่เป็นไง
ลูกจองขี่จักได้บ่
ไป หมดครบวะ
โอ้ยเอาเลยเอาเลย
สร้างสนามรบใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อแรงก็จัดการในฟังเสียงห้องเลยมื้อแรงแอนอาร์ตแอนอาร์ตแอนอาร์ตมื้อแรงเนาะ
แต่น่ายังแบกได้
มันคุดไว้แล้วแล้ว พอเก็บกาแฟท่านมาทันนะ รับที่สามครั้งเลยมันอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ตัดออกแต่ว่านี่ตัดออกนี่
ตัดแหละ
ได้เป็นที่เป็นทางเลย นี่ลองทดสอบมึงสิ
ครับมันไม่ใช่แน่ๆ
ทดสอบทดสอบ
ไปเอาไม้มาอีกก่อนไปให้มันอันนั้นยังเฮ็ดเธอเดียวเลย
ยัง อีกอยู่หกแผ่น หกแผ่นผลิตเก้าแผ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย เหลือเฮ็ดบอลไว้กินข้าวกินน้ำอีก
ไปอันนั้นก่อน
ไปมาอีกรอบนึง
ไปเอาไม้มาก่อนให้มันพอดีเลย
ยังหกแผ่น รอบที่สองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อัด คนละสองแผ่นเลย ใส่คนละสองแผ่นมื้อนี้ สามคนผู้ เรียบร้อยเลยเว้ย โอ้เน้นอัพเลยพี่น้องเอ้ย พุดพุด โอ้ยลบกาแฟก่อน กาแฟสดๆเลยนี่
เทลำ
กาแฟดำกาแฟสดเลยนี่
เทสดจากสวนโลด
สดจากโซนที่เก็บมานี่
ปลอดสารเคมี
ของสดๆเลย เดี๋ยวมันน่าจะถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนไปตำไปโคแล้วก็มาอิว น้ำดำไปดำพี่น้องเอ้ย แล้วมุงหลังคาอะไร เรียบร้อย นี่ กระทางเข้าเพื่อน ขึ้นโหไปนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ได้การได้การ รอไปสิไปหากินได้วันนี้เลย เตรียมของมาหากินบัดนี้ อันนี้มันกินแรงก่อน หาซ้ำให้หูแข็งก่อน แมงขี้สาบ น้องเคยกินไหมแมงขี้สาบแมงหูแข็ง โอ้กูพี่ก็มีแดงฉลาดอยู่ หาแนวกินแรงหาแนวกินแรง ก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ยหลายตัวนะ แม่ขี้สาบพี่น้องอู้ไตเขาเชื่อมันละ
แล้วโอ้ย เดี๋ยวป้าก่อน
นั่นวะ
เอออยู่
เดี๋ยวขี้สาบเลย ก่อนนะ แม่หัวแข็งแม่ขี้สาบโดง
นี่หูมัน
น่าเก็บหยัง
โอ้ ตัวใหญ่เลย พันก็ว่าท่านสองตัวได้ นี่สองตัวนี่ มันจะสาบดำ ไหวไม่สาบดิโอ้ โอ้ เกือบจะทันมันพี่น้องเอ้ย สาบ
อุ้ย
ทิปละ มาทันดีเด้อ ไม่ก็ได้ ก่อนนี้น่าจะลายก่อน นี่มันขี้สาบมันขี้สาบ โอ้มันขี้สาบดำ ก่อนนี้ลายก่อนนี้ลายไปเลยไปเลย
ตายอยู่เด้ มีแน่หมดยับ
มาตีไงตีขวานนะ จบตัวตีตัว มันขี้สาบล้นๆพี่น้องเอ้ย ซับซับสุดท้ายเอานี่ตัวใหญ่กันแล้วนี่
โอ้ยสิครับ
โอ้ โอ้ตัว ใหญ่ลีดิ โอ้เดี๋ยวดิเนี่ยโอ้ขี้ไข่มันแตะล่ะ โอ้ยเสียดายดิ
เดี๋ยวที่ไฟวะ
แซ่บได้แบบนี้โน่ โอ้
ให้ลงนี่ตัวนึง
ขี้สาบดอนขี้สาบดำมันเบิด นี่ เจ๊แต่งัดนะ เด้อ ตุ๊กเฟนี่แม่งหัวแข็งยังไงเนี่ย แม่งหัวแข็งตัวนี้ มันจะสับ มันสับตัวสับเลย เดี๋ยว แม่งหัวแข็ง
ไปใช่เลย
มีแต่งามัน
รับบ่ได้
หาคอนพี่น้องเว้ย
ค้อนกับค้อนอันยัง
ตัวใหญ่ โคกี่น้อง มันหลายเลย เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ หมดแล้ว โอ้ย นี่คอนนี่เต็มเลยกินนี่ ตัวใหญ่เลยแมวแข็ง โอ้ขี้ลายแมวแข็งเนาะ นี่มันขี้สาบได้ตัวนี้มันคงแข็ง นี่ ดงนี่ดงนี่แซ่บตัวนี้ อ๋อดงแซ่บ เบิดอยู่ป่าอยู่ดงนะ ผัดนะ ไม่เคยกินก็ได้กินนะมาอยู่พี่นะนี่ถือเฮินเลยพี่น้องถือเฮินเลย ถือเฮินถือเฮินมัน นี่ เห็นบ่ ก็แม่งหัวแข็งนี่ นี่ครบเก็บจักได้แค่แมงนี่ นี่โอ้ โอ้วะ เคยกินก็ได้กินนะค่อยนะ นี่โดกอีกแล้วนี่ นี่ โดกอีกแล้วนี่ โอ้คู่มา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 มา นี่แม่งแข็งเลยพี่น้องแข็งแข็ง นี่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  นี่สองตัวโอ้ไม่กระสับไม่กระสับไม่กระสับน้องพญาไว้ไม่กระสับโอ้แล้วลิ้นลิ้นโลด เดี๋ยวเชื่อคู่กันน้องเว้ย เอาเอาเอาชิวชิว
เอามีหัวแสบบ่
นี่คอนนี่เต็มเลยคอนนี่นะ ทางคอนพี่น้องคอนนี่ มันคอนนี่สมานบ่ เราอยู่ดงต้องกินของป่าของดงเนาะ
มึงเด้อกูสิยามันฮักเด้อ
เราต้องกินหมูกินไก่เนาะ
มีบ่ไง
นี่เลย เข้าไป เอออยู่หันน่ะเออ อยู่นอกมันแข็งอยู่ในใจ
ปั๊บมักเซฟเลยนี่เอ้า
เบิ่งไป มันก็แข็งคือกันแน่นี่
ตัวใหญ่ๆเหมือนกัน
เด้อดูเด้อ ใส่ ใส่
เด้มันไตอยู่ไหน
นี่ นี่เด้ดูออกมา นี่มาไก่ได้เลย
ปุ๊บ 1 2 3 4 อ้าว
เข้าไปนะ
ทางอื่นนะ ไง
ปลายมีดก็มีบ่ซับจุอะเนาะ
นี่อยู่รุมนะ
เบิ่งมีแมงหัวแข็งเบิ่งบ่ หลายคนเฮ็ดให้ซ่าแล้วบักอันนี้เบิ่งเลย
เอ้ยเสียชีวิตนะ
ฝีมือมึงกับฝีมือกูนี่ลองเบิ่ง
นี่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  นี่นี่
เห็นบ่
ตัดนาสิ ตัดหญ้าสิหน้ากากพี่น้องเอ้ย โอ้
ใส่แล้วก็นอนบัดนี้เนาะ
พี่น้องเอ้ยป้าเน้นเนื้อเน้นเลยนี่ โอ้ตัว
โอกตายบ่มีไผเห็นนะ
ทั้งดวงทั้งนอนปู
โอ้
ด ของแซ่บแล้วนี่จ้ามคักเท่าเลยนี่
มันมีอีกบ่จักกันอยู่หั่น
จักแล้ว
ปีงแซ่บเท่าเลย ให้พี่น้องเคยกินบ่เหม็นบ่แปลกกันเด้อเด้อ นี่อันนี้ด้วงของแท้ดิ ตัวนี้ของแท้ที่แซ่บที่สุด สูตรนี้เอิกลายมันโอ้ยนะเอิกทั้งหมด ป้ากาแฟน้อยนะผู้เอิกสองก๊กสามก๊ก แมงสาบแดงน้อยแมงสาบแดงเด็ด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  มีแมงสาบแดงสาบดำสาบส้มมีหมดนะ นี่สามตัว เปิดโอ้ รับไปไหนพี่น้อย โอ้ย โอ้โหไปแล้วมัน โอ้โห แมงสาบ หลายเติบพี่น้องเอ้ย ไม่สิมือก่อนสิมือเบิ่งลมเดียวอยู่เฮิรน น้ำปูตัวแดงหมด แม่ขี้สาบก็แม่หัวแขนกระโดงไม่เคยกินไม่ได้กินในพี่นะ ไป ประเดี๋ยวมือก่อน มาหาล้างหาใส่หาโคคือว่าไม่ได้ใส่เลยเนาะโคแล้วเนาะ แปลงก็เคยกินเท่านึงลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ใช่เป็นบางตัว
อันนี้ เดี๋ยวได้หลายเติบนะวันนี้กินหลายคนชุบนมนะ อุ่นอุ่นอยู่ ไป
อยู่
มือวันนี้พอได้อยู่แคมป์แล้ว แมงสาบไปพูดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปองเอาแปลงสิอุ่นเข้าก่อนอุ่นเอานะเข้ามานี่ ไม่ได้มานะ อุ่นเขาเย็นเอาพี่น้องเอ้ย นี่ ใช่
เนี่ย
มีกามเนาะ
โอ้ยตายเดี๋ยว
ลองเบิ่ง
โมเมนต์นั่นนั่นบ่
นี่บ่กะจีขี่หรอบ่
แบ่งมันเนี่ย นี่นะ เลี้ยงหัวแข็งนี่อยู่ตรงย่างสบายนี่นะ นี่
เวทไปแล้ว
จะกินสบายห้าวปอนใส่ปอนใส่
ชิมกินก่อน กินยังมันซะ
บ่ออกบ่
เอาออกใช่ปะ
เอาออกกันแล้ว
ใช่เบิร์ดหันดอก
จะไม่ซื้อไปซื้อใส่
ถ้าเดว่าสิมาดุนเด็กผู้สาวว่าสิมาดุนเด็ก
จะบอกเขาแล้วบอกขึ้นเขื่อนขึ้นจัด
บ่
ที่ได้คือผู้ชีพชาวพันได้
ขึ้นแต่ข่อยสองคนก็พอ
ใจมาเนี่ยคือใจสองคนใจมา
กับตัวก็ขาวเขาก็บ่บีบ
แม่สั่งสิ
แม่กระสาบ
สาบเสียคน
นี่มันเสียบกูนี่
จะได้ จะกูจะกินกูกินได้เถื่อ
หรือจะแมงวันหัวเขียวสิตอมจะเดือนเดือน
อุ่นข้าวเย็นพี่น้องแกงนิดนึงนะ ตอนแรกส่วนหลายอุ่นข้าวเย็นมันเคยกินข้าวเย็นนะ ว้าซุปผักพี่น้องเอ้ยเป็นกระซ้ำผู้
เกี่ยงนะ มื้อไหน
คนลายจังเว้ย จะพักเลยนะพักลมมิดตรงเลย
ร่วมมิตร
พักก็มีนั่น โอ้เบิ่งสีมือ ไมโครเป็นชุบเบิ่ง
บ่จ้าผ่าน
ไปนำ
มาคอยสิโคประกบ เออไป
มันยังสองอันอยู่เบิด
นี่ โอ้แม่งหัวแข็งพี่น้องเอ้ย
เบิ่งอันนี้โอ้ เหี้ยคือหันก็มัน นั่นแหละครับเบิ่งนั่นคือหรอก
โอ้ ได้บ่จ้ะท่านสอง
เป็นได้อยู่
มาอยู่นี่ได้บ่
แก้วเลยแหละ
มานั่งก็ได้
ยืนบนที่แก้วเลยแหละ
ลูกก่อนมาไปก็บอก
ตั้งในนี่จำได้
มันไปซื้อ
ช่อง จับนู่นเสียวนี่ตั้งจะนี่
โอ้ยเขา
มันกระจ้าของน้องกระจ้า
เขามีไปเอาแล้ว ซิมยังสองซิมเท่านั้น
แอนไปเอาก็ได้
มีไปเอาก็เบิดอะบ่
เอาเขามีไปเอาก็เบิดพอดีติ
เขาสองคนแม่นแล้ววะเขาไปเอา
อีสานก็เอาซิมหนึ่งแล้วก็มี
เขาท่านไปไปจักเขาไปแล้วบ่ เขาไปก้อนได้ก้อนได้เว้ยไปก้อนได้เปรียบได้
โอ้ยไปแหงอยู่ไกล
ใกล้
มันเว้าอยู่กิน โอ้ยบาดนี้จับสิฟังเพลงให้มัน
เบิดปีให้มันกิน
แล้วมันท่านใดๆทีมันเด้ มันเดินได้แล้ว
ไปซีได้เด้อ
ก็ให้แก้แล้วไปสีให้
เออแกไปอยู่ดอก
อะไรก็เอาที่ห้ามหันมันก็เป็ดเจ้ามันบ่
มีหมูบูบนำ
มันโบบนำ
ร่วมมิตร
โทรมาเราก็เว้าเราเว้า
ทำใส่ขนาดโลดโอ้ทำใส่
ใช่
ทีนี้เลยว่าซั่นทีนี้
โอ้ต้นอ้อยหน้าก็เป็นสีแดงพี่น้องเว้ย กาเสียชีวิตโต
ไปก็ดีเดี๋ยว
เจ้าหก
เจ้าหกก็ยังอีก3-4 วันถ้าก็ได้ยืมงานวันที่หนึ่ง
กินเที่ยวหนึง11 โตเลย
นัวบ่เบิ่งสิมันสู้บ่ว่าจะว่า
สัญญาณมันบ่อยากแห้งปานใด
สู้บ่จะว่าไป
แต่ว่า อยู่ทางฝุ่นขึ้นมาฝุ่นแห้ง
พอเราคอยพอเด้อ ยังบ่จักทางเขานอนได้ มาอยู่บ้านมีเมียเบิ่งอยู่มีผู้เบิ่งตายหาเลยเว้ย
โอ้เขาให้มาเด้อ
ได้ เบิ่งสิ่งก่อนพี่น้อง
ให้มาให้กล้วย
อยู่บ้านเมียเบิ่ง
ให้งูเห่า
ชิมก่อนพี่น้องเว้ย
ขวดอยู่บ่น้ำเลยโอ้หมาโอ้หมา จ้างเรื่องประกงจ้างเกลือน้อยหนึง
ตายเลย
จ้างเหรออืออ่อนเกลือ แม่นี่ ฮะ
กรึบกรึบเลยพี่น้อง
บ่ได้ดอก
เขาเฮ็ดยังหาอยู่เฮือนประแสงแล้วเฮ็ดนั่นบุญเฮือนแล้ว
ผูกแขนเนี่ย
คุณพ่อละ พ่อละ ความชุกนะพ่อแล้วชุกนะ
เขาบ่ได้เฮ็ดเขาบ่เฮ็ดอยู่ที่
แล้วแต่ คือกันแหละ
มันแย่งฉันนอ
มันหาคำเขาบอกเขาอยู่เขาก็ติดหนีเขา
ชุกแล้ว ปรุงตัว
ไอ้แดงยืมไม่ที่บวงเขาหนึ่ง
แต่ว่า
ต้องไปกินเหล้านั่น อันนี้ก้อยหนูหวาย
ซุปผักก้อยหนูหวาย
อันนี้โคแมงกะซาบ
โคแมงกะซาบไปทางไหนโคแมงกะซาบเอา
เออโอ้ย
มาสิ
ตัวนี้ก็
เป็นกระซาบเนาะ
สั้น
โอ้ย
กินอยู่ป่าอยู่ดงว่าติ
ชุบพัก
งานซุปผักใครกินบ้าง
แม่ไอ้จังนี่
เออตัวสีน้ำตาลนี่แซ่บเนาะ
น่ากลัว
แมงกะซาบตัวสีน้ำตาลแซ่บเลย
มีน้อยกองเขาลูกพี่
มาที่นี่กินกัน
แดก
จอบ
มา
มาเปลี่ยนเขามานั่งที่จะมาไก่
ดำ
มาเด้อกงเอ้ย
มาเด้อ
เกา
ก้อยหนูหวาย
จ้าไหม
จอกกินว่าจอก
เดี๋ยวมาฮะ
เดี๋ยวยังอาบน้ำอยู่มาตอนเลิกเขาฟังเด็กเขา
คนสวยเนาะ
มาถึงดึกโลด
มาหาหลัดหัวตอนเลิก
เดี๋ยวโลดนอนก่อนนะก่อน
หัวนอนก่อนนะ
เอามา
สุกผักก้อยหนูหวาย
ลูกก่อนอย่าใส่ไข่ไข่บุสุก
อันนี้มักทั่วสั่นเนาะ
อยู่ที่ดิบี้
มักทั่วสั่น
มาดิ
ชุบผัก
มาไปถามมา
อาหารได้ได้หมด
มา
มาหลายสาวหก นี่เรียกขวดแมงสาบสาวหกมา
มา
ชุบผักชุบหญ้า
นี่ก้อยหนูหวายพี่น้องเลย
แย่งดีเนาะเนี่ยไม่มีไฟเด้
ไข่มันก็มี
ไปได้อีกไหน
ตัวนี้แซ่บตัวจิ้มตาลนี่แซ่บนี่ แซ่บเลยตัวนี้
ให้ว่าเป็นจางก่อยนู้นมันแสบใช่ไหม
หนูหวายมาแบบนี้
เราได้หก
กับแมว
ก็ไม่
ก่อนนั่นไปกินนู้น
ถ้าไม่ปืนไปมัน